สวัสดีครับพบกับผมกิติพันธ์นาคมงคลเช่นเคยนะครับในรายการสะพายเป้ไปกับคนใจอาสา รายการที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับความน่าอยู่ของสังคมไทย เพื่อมีจุดมุ่งหมายเพื่อกระตุ้นเตือนให้เกิดการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสังคม ชื่นชมคนที่ทำความดี โดยเราจะนำเสนอกิจกรรมต่างๆ ของคนที่มีใจอาสาเหล่านั้นกันนะครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมคงจะรู้จักกับบ้านนกขมิ้นนะครับเพราะว่าบ้านนกขมิ้นนั้นเป็นมูลนิธิที่มีความเป็นคนใจอาสาครับเพราะว่าเขาได้สนับสนุนและดูแลกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับผู้ยากไร้หรือว่าผู้ด้อยโอกาสนั่นเองครับ โดยเขามีความเชื่อที่ว่าพลังของความสุขและความรักนั้น จะทำให้เด็กๆ และเยาวชนนั้น สามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไปได้นั่นเองครับ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นเป็นผู้ให้และเป็นคนใจอาสาได้นั้น ก็คือโครงการเหลือขอ หรือที่คุ้นหูกันดีนะครับกับสโลแกนที่ว่า how to ทิ้ง ทิ้งอย่างไรไม่ให้ไร้ค่า และให้เกิดประโยชน์นั่นเองครับ น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ ตามไปชมกันเลยครับ บ้านนกขมิ้นเป็นหนึ่งในหลายมูลนิธิที่ทำประโยชน์เพื่อสังคม ความช่วยเหลือของบ้านนกขมิ้นคือ การอุปการะเลี้ยงดูเด็กและเยาวชน ที่มีปัญหาครอบครัว และไม่มีผู้รับผิดชอบในการอุปการะเลี้ยงดู เป็นเด็กเร่ร่อน กำพร้า ถูกทอดทิ้ง โดยทางมูลนิธิจะให้การดูแลทางด้านอาหาร ปัจจัยพื้นฐานในการใช้ชีวิต ตลอดจนการศึกษา ทางนี้เพื่อให้เด็กและเยาวชนสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข
มูลนิธิบ้านนกขมิ้นเนี่ยจริงๆเริ่มต้นเลยนะครับเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับมันก็เป็นบ้านเด็กกำพร้าโดยคุณพ่อเออร์วินคุณพ่อวินกอปลี่เนี่ยเป็นคนชาวสวิตเซอร์แลนด์แกก็เป็น พนักงานสายการบินสวิสแอร์เป็นสจวตแล้วก็บินมาเมืองไทยบ่อยๆตอนนั้นพ่อก็อายุประมาณ 55 เสร็จแล้วพ่อก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเกษียณจากการเป็นพนักงานสายการบินสวิสแอร์เนี่ยอยากจะอยู่เมืองไทยก็เลยไปเรียน มนุษยศาสตร์เอกภาษาไทยครับที่รามคำแหงนะครับท่านก็เรียนแล้วก็พอพูดภาษาไทยได้ท่านก็ไปเจอกับเด็กเร่ร่อนคนหนึ่งนะครับอยู่แถวรามคำแหงชื่อว่าเสือแล้วก็ท่านก็สงสัยเอ๊ะเด็กเนี่ยอายุยังไม่ถึง10 ขวบเลยอะ 8-9 ขวบทำไมมานอนตามป้ายรถเมล์ <laughs> ท่านก็เลยไปคุยว่าทำไมมาอยู่แถวนี้เด็กก็บอกว่าก็ไม่อยากอยู่กับบ้านแล้วก็รู้สึกว่าเขามีปัญหาแล้วก็พ่อก็บอกงั้นก็กินข้าวไหมพ่อก็พาไปเลี้ยงข้าวแล้วก็พาไปบอกว่าไปอาบน้ำอะไรที่อพาร์ตเมนต์ที่พ่ออยู่ทีนี้เด็กก็ชอบเด็กก็ไปชวนเพื่อนเด็กเร่ร่อนมาก็มาที่อพาร์ตเมนต์ท่านหลายคนเจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็รู้สึกว่าเด็กเข้ามาเยอะๆมันอาจจะรู้สึกเป็นที่รำคาญของหลายคนเจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็บอกว่าพ่อน่าจะทำเป็นบ้านเด็กกำพร้านะพ่อวิ่งก็เลยคิดได้ว่า น่าจะทำบ้านเด็กกำพร้าท่านก็กลับไปสวิตรอบสุดท้ายนะฮะท่านก็ไปสมัครเป็นมิชชันนารีนะครับผมแล้วก็มีเพื่อนของท่านก็ร่วมกันบริจาคเงินมาประมาณเกือบ 300,000 บาทท่านก็เลยมาซื้อที่ดินและก็บ้านหลังเล็กๆนะครับอยู่แถวแถวเสรีไทยหรือเมื่อก่อนเราเรียกว่าซอยรอดอนันต์นะครับพอมีบ้านตรงนั้นก็เริ่มมีเด็กเริ่มต้นแรกๆก็ประมาณ 4-5 คนไม่เยอะครับท่านก็คิดว่าเอ๊ะบ้านหลังนี้เราจะตั้งชื่อว่าบ้านอะไรคนก็ถามว่าทำไมถึงแล้วเรียกว่าบ้านนกขมิ้น ก็มีอาจารย์สอนภาษาไทยของคุณพ่อเนี่ยก็บอกว่าเด็กพวกนี้มันเหมือนนกขมิ้นเหลืองอ่อนถ้าเราฟังเพลงไทยเดิมนะนกขมิ้นเหลืองอ่อนค่ำแล้วจะนอนไหนดีท่านก็เลยคิดว่าน่าจะตั้งชื่อว่าบ้านนกขมิ้นตอนนั้นผมเนี่ยก็ทำงานอยู่เบอร์วิชั่นและผมก็เป็นครูข้างถนนอยู่แถวแถวรามคำแหงเหมือนกันตอนนั้นก็มีเด็กเนี่ยที่ติดตามผมอยู่เนี่ยประมาณเกือบ20คนเด็กกลุ่มนึงเนี่ยต้องเรียนหนังสือแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงผมว่ามีเด็กแต่ผมไม่มีบ้านแต่คุณพ่อวินมีบ้านแต่ไม่มีเด็กเรามีโอกาสที่มาเจอกันและผมก็พาเด็กเหล่านั้นเข้ามาอยู่ในบ้านนกขมิ้นเราก็เลยเริ่มที่จะทำงานร่วมกันมานะครับจากการที่เราทำงานมาเริ่มต้นเนี่ยเราคือครอบครัวทดแทนเป็นบ้านสำหรับเด็กที่ถูกทอดทิ้งเด็กกำพร้าเด็กเร่ร่อนเราเอาเขาเข้ามาดูแลให้การศึกษาเลี้ยงดูต่างๆจนเขาเติบโตอย่างมีคุณภาพและก็คืนสู่สังคมอันนี้เป็นงานหนึ่งของเรานะครับที่เรามีบ้านนกขมิ้นที่เป็นสถานสงเคราะห์อยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่ สุโขทัยและอยู่ที่เชียงใหม่เชียงรายนะครับผมในการที่เราจะช่วยเหลือเด็กแต่ละคนในการที่เราจะรับเด็กแต่ละคนเข้ามาเนี่ยเราก็พบว่าเรามีหน่วยตอนนั้นผมก็เป็นครูข้างถนนผมก็มีโอกาสที่เข้าไปสัมผัสกับชีวิตของเด็กที่อยู่ตามข้างถนนหรือว่าอยู่ตามบ้านที่ไม่มีคนที่ดูแลแล้วก็มีโอกาสไปเจอเขาแล้วก็ชวนเขาเข้ามาที่บ้านนกขมิ้นแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็มีบางคนที่ เป็นหน่วยงานราชการบ้างเป็นอบต.บ้างเป็นส่วนโรงเรียนบ้างบางครั้งก็ติดต่อมาที่จะบอกว่ามีเด็กที่ถูกทอดทิ้งอยู่ให้เราไปช่วยเหลือเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราที่จบด้านสังคมสงเคราะห์เนี่ยครับลงไปในพื้นที่แล้วก็ไปดูว่าเด็กคนนั้นมีปัญหาจริงไหมยังมีญาติพี่น้องพอจะช่วยอยู่ได้หรือเปล่านะครับถ้าไม่มีใครที่ช่วยได้เราก็จะรับเข้ามาอยู่ในบ้านนกขมิ้นในด้านของเจ้าที่ของเรานะครับก็จะมีทั้งที่จะเป็นเจ้าที่ประจำด้วยแต่ต้องเป็นเจ้าที่ประจำที่เริ่มต้นจากการเป็นอาสาสมัครก่อนนะครับก็จะมีอยู่ที่กรุงเทพก็คือ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยครับที่เป็นพ่อแม่ในการดูแลเด็กเหล่านี้ครับซึ่งก็เป็นงานที่หนักมากนะครับคือต้องดูเขาเหมือนกับ ตลอดนะครับ24 ชั่วโมงนะครับนอกจากเขาไปโรงเรียนเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นงานที่ เราเปลี่ยนบ่อยไม่ได้ด้วยเพราะเด็กก็ไม่อยากจะเปลี่ยนพ่อแม่บ่อยนะครับผมแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ในส่วนของการลงพื้นที่ด้วยสังคมสงเคราะห์การให้ทุนการศึกษาในอีกหลายพื้นที่ครับการเป็นอาสาสมัครบ้านนกขมิ้นเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะครับบางคนเนี่ยก็โทรมาหรือว่าติดต่อมาขอเป็นครูพิเศษนะครับครูพิเศษสอนภาษาอังกฤษนะครับสอนภาษาจีนสอนร้องเพลงหรือว่ามาสอนการบ้านเด็กก็มีครับอันนี้ก็มีแล้วก็มีอีกหน่วยนึงก็คือเขาก็ต้องการจะเป็นจิตอาสาในการที่จะ รับของบริจาคพวกของเหลือใช้ให้เป็นจุดที่จะรับของเพื่อจะเอามาให้บ้านนกขมิ้นในการที่จะใช้ของเหล่านั้นในการแบ่งปันหรือการเปลี่ยนเป็นทุนการศึกษาครับมีจิตอาสาหลายแบบถ้าเกิดว่าต้องการช่วยนะครับมีทั้งคนที่เกษียณอายุราชการแล้วมาเป็นครูก็มาติดต่อได้มีทั้งคนที่ ยังเป็นนักศึกษาอยู่ต้องการทำจิตอาสานะครับก็มาติดต่อได้ครับเราก็ยินดีที่จะให้ท่านมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับเราในสิ่งที่ท่านถนัดเนื่องจากมูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะครับเราก็ทำงานแบบเป็นบ้านๆเริ่มจากบ้านเล็กๆกลายเป็นสถานสงเคราะห์และเป็นมูลนิธิเราอาจจะดูผลสำเร็จในเชิงของชีวิตของเด็กนะครับเด็กของเราที่ได้รับการศึกษาจากเด็กเร่ร่อนเด็กที่แม้กระทั่งเขาเป็นเด็กขอทานนะ แค่จะไปกิน ข้าวข้างทางร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางผมเคยพาเด็ก 2-3 คน ไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทาง เจ้าของร้านก็ไม่ให้นั่งเขาบอกว่าเด็กสกปรกนะครับเด็กพวกนี้เป็นเด็กเร่ร่อนจรจัด นะครับจนปัจจุบันเนี่ยเราก็มีโอกาสให้เขาได้เรียนหนังสือจนเขาจบปริญญาตรีจนเขาทำงานมีครอบครัวมีชีวิตที่มั่นคงได้ก็เป็นรู้สึกว่าเป็นดอกไม้แห่งชีวิตนะครับเราได้เห็นความสุขของเขาความสำเร็จของเขาเราก็มีความสุขครับ
มูลนิธิบ้านนกขมิ้นให้ความสำคัญกับจุดเล็กๆ แต่มีความสำคัญต่อสังคมใหญ่ๆ นั่นก็คือ ครอบครัว เพราะครอบครัวคือรากฐานชีวิตของมนุษย์ทุกคน การเลี้ยงดูและสภาพแวดล้อมจะส่งผลต่อการเจริญเติบโต การพัฒนาบุคลิก นิสัย และความประพฤติของบุคคล ซึ่งจะส่งผลต่อไปกับสังคมและประเทศชาติ เด็กๆควรได้รับความรักความอบอุ่น และการศึกษาที่ดีเพื่อต่อยอดไปสู่การรู้จักเอื้อเฟื้อ และแบ่งปันกับผู้อื่นต่อไป คุณผู้ชมครับและอีกหนึ่งโครงการที่สำคัญของมูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะครับนั่นก็คือโครงการเหลือขอหรือที่คุ้นหูกันดีครับ How to ทิ้งทิ้งอย่างไรไม่ให้ไร้ค่านะครับซึ่งก็จะชวนคุณผู้ชมเนี่ยนะครับเป็นผู้ให้เป็นคนที่มีใจอาสามอบสิ่งของที่มีอยู่หรือเหลือใช้นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของเล่นเก่า หรือว่าของต่างๆที่เราหมดความสนใจไป แต่ยังมีประโยชน์อยู่เก็บไว้ที่บ้านนะครับก็จะรกบ้านหรือว่านำไปส่งต่อให้กับคนอื่นจะดีกว่า ก็สามารถมอบมาได้ ซึ่งวันนี้ครับเราจะไปพูดคุยถึงแนวคิดและหลักการของโครงการนี้นะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไร รวมถึงจะมีประโยชน์อย่างไร ซึ่งคุณผู้ชมครับจะได้รับประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมจะได้เป็นผู้ให้เอาละครับ เรามามอบปันสิ่งดีๆ ให้กับคนอื่นกันนะครับ เสื้อผ้าเต็มตู้ รองเท้าเต็มบ้าน ของเล่นเต็มห้อง ตุ๊กตาเต็มเตียง เหล่านี้อาจทำให้ใครหลายคนอึดอัดกับภาพที่เห็น แต่ก็ไม่อยากจะทิ้งไป เพราะในแต่ละชิ้นอาจมีเรื่องราวและความทรงจำซ่อนอยู่ แต่ของเหล่านี้หากส่งต่อจะเพิ่มรอยยิ้มและความสุขให้กับน้องๆ อีกหลายรอยยิ้ม นี่คือที่มาของโครงการเหลือขอครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมได้นั่งอยู่กับคุณสุรชัยสุขเขียวอ่อนแล้วนะครับ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการของมูลนิธิบ้านนกขมิ้นครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เรามาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของ โครงการนะครับที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับโครงการเหลือขอนั่นเองนะครับ โครงการเหลือขอเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงครับอาจารย์
โครงการเหลือขอเนี่ยเริ่มต้นจริงๆเรามีปัญหาคือทางบ้านเราก็ไม่มีปัญหาว่าเราไม่มีกำลังไม่มีเงินพอที่จะส่งเด็กให้เรียนหนังสือในระดับสูงๆในระดับปริญญาตรีหรือมหาลัยต่างๆเราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงที่จะหาเงินจากไหนมาดูแลพวกเขา
ครับ
นะครับแล้วเราก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีของใช้เยอะแยะไปหมดเลยเก็บเอาไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เวลาทิ้งก็ไม่รู้จะทิ้งที่ไหนเราก็เลยชวนเขาว่ามาเปลี่ยนของใช้ของเขาเนี่ยมาบริจาคให้เราเพื่อเราจะเปลี่ยนของเหล่านั้นเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆเราก็เลยเรียกว่าโครงการเหลือของหมายถึงของที่คุณมีเหลือและคุณไม่ใช้หรือคุณใช้ไม่หมดคุณมาให้กับเราได้นะครับผมและผมก็เชื่อว่าโครงการนี้มันจะเป็นโครงการที่เปิดใจคนที่ว่าจะช่วยเขาว่าบางคนคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ชอบที่จะช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วแต่ว่ามาติดอยู่ที่ว่าเอ๊ะถ้าเกิดไม่มีเงินจะช่วยยังไง
ครับ อืม
เราก็รับเป็นของได้ครับของที่เป็นของเหลือใช้หรือว่าของที่คุณคิดว่ามันอาจจะเป็นขยะในบ้านแต่มันก็ยังเป็นประโยชน์กับเด็กๆครับผมเราก็เรียกว่าโครงการเหลือขอครับ
อื
จริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้คือมาเสริมในด้านของใช้ของเด็กในบ้านและก็ทุนการศึกษาแต่เมื่อโครงการนี้มีคนที่เริ่มสนับสนุนมากขึ้นเราก็เลยมองออกว่าเอ้ยโครงการนี้นอกจากจะช่วยเด็กของเราแล้วยังช่วยคนในสังคมได้อีกมันเหมือนกับเป็นสะพานผมเป็นแค่คนกลางที่รับของบริจาคมาแล้วก็นำของเหล่านั้นไปช่วยเหลือคนอื่นหรือว่านำไปเปลี่ยนเป็นทุนทรัพย์ในการช่วยเหลือคนในสังคมด้วยครับ
พูดง่ายๆคือโครงการนี้ขยายใหญ่ขึ้น
ครับผม
เราก็เลยต่อยอดให้เป็นโครงการแยกออกมา
ครับ
คราวนี้ลักษณะของโครงการเนี่ยมีการดำเนินงานยังไงครับ
การดำเนินงานของโครงการเนี่ยเราเริ่มต้นอย่างเป็นระบบนะฮะเลยตอนแรกเนี่ยเราติดปัญหาเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นมูลนิธิพอเราเป็นมูลนิธิเนี่ยเราเป็นองค์กรการกุศล
ครับ
องค์กรสาธารณประโยชน์เนี่ยค้าขายไม่ได้ครับผม
อืม
มันมูลนิธิห้ามแสวงหาผลกำไร
ใช่
ผมก็มีโอกาสปรึกษากับส่วนราชการหน่วยงานราชการเขาบอกว่า อย่างนั้นครูต้องจดเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมนะวิสาหกิจเพื่อสังคมอ่ะมันก็เป็นบริษัทแบบหนึ่งนะฮะ
อืม ครับ
ที่ มีผลกำไรเนี่ย ไม่มีการปันผลกำไรให้กับผู้ถือหุ้นนะครับแล้วก็เงินที่เป็นกำไรเนี่ย 70% เนี่ยต้องบริจาคให้กับมูลนิธิหรือว่าสาธารณประโยชน์ต่างๆเราก็เลยตั้งวิสาหกิจเพื่อสังคมชื่อว่ามานาวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับ
อืม
มานาก็คืออาหารจากพระเจ้านะครับผมนะฮะเราก็เอารับของเหลือใช้ของบริจาคของรีไซเคิลต่างๆเอามาขายแล้วก็เอาเงินเนี่ยบริจาคให้กับบ้านนกขมิ้นอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วยเหลือคนในสังคมอีกทีหนึ่งมันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นองค์กรซ้อนๆกันอยู่แต่ว่าเราต้องการทำให้ถูกกฎหมายด้วยครับผม
แต่ทั้งนี้ก็คือหวังผลเพื่อที่จะให้ถูกรูปแบบแล้วก็เป็นการให้
ฮะ ครับ
โดยมีการส่งต่อแบบสะพานบุญด้วย
ครับผมฮะ
แล้วลักษณะที่จะเชิญชวนให้กับคนได้มาบริจาคเนี่ยครับมีของอะไรบ้างครับ
ครับก็จริงๆเนี่ยผมเนี่ยรับทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า กระเป๋าหนังสือรองเท้าเครื่องไฟฟ้าเก่าเสียแล้วก็รับนะครับยกเว้นอย่างเดียวเฟอร์นิเจอร์นะครับเคยมีคนบริจาค ชักโครกอะครับ
<laughs>
<laughs> เขาบอกว่าพอดีหอพักเขาอะอยากจะเปลี่ยนชักโครกใหม่
อ๋อหมายถึงว่ามีเยอะด้วย
เขา
ครับ
ห้องน้ำก็หลายอันนะครับเขาก็จะเปลี่ยนเขาโละของเก่าไป
หมดเลย
นะครับประมาณ10ตัว10 ตัวเขาบอกครูเอาไหม
ครับ
ผมว่าเอาครับผมเอาหมดเลยครับแต่ก็เอามาเสร็จแล้วจะไปทำอะไรนะเสร็จแล้วมาอยู่สักพักหนึ่งก็มีโครงการที่เราไปทำปรับปรุงห้องน้ำให้กับเด็ก
ทำยังไงล่ะ
ในชุมชนในโรงเรียนครับผม
สิ่งนี้ไหมครับเป็นสิ่งที่ครูออสเห็นว่าคนในสังคมไทยเนี่ยเป็นคนที่มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแบ่งปัน
ครับ
เพราะว่าครูออสก็บอกเสมอว่าเรารับทุกสิ่งรับทุกอย่างเพราะว่าบางคนอาจจะต้องคำนึงว่าเราไม่มีของที่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ตรงนี้จุดหนึ่งแรกเริ่มของโครงการเนี่ยผมว่าเป็นการที่ผมอยากจะสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันไงครับอะไรก็ได้ที่คุณให้เราได้ครับเรายินดีรับและเราจะบอกเขาว่าสิ่งที่คุณให้มาเป็นประโยชน์กับเด็กกับคนในสังคมด้วยเราก็เลยรับทุกอย่างครับเพราะว่าผมเคยเป็นเด็กไงฮะเป็นเด็กเด็กที่เป็นเด็กเร่ร่อนเป็นเด็กยากจนเคยเก็บพวกขยะ
อ่า ครับ ครับ
ขายนะฮะผมก็รู้ว่าของทุกอย่างมันมีประโยชน์และมันควรจะได้รับการ ให้และก็แบ่งปันเพื่อคนอื่นได้ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดมาจากความที่เราเคยขาดมาก่อน
ฮะ ครับเราเคยขาดครับผม
อยากที่จะทดแทนสิ่งเหล่านั้นให้กับเด็กๆด้วย
ใช่ครับเพราะว่าผมเนี่ยเคยแบบไปเก็บของในถังขยะไงมันรู้สึกว่าโอ้เราได้ของแบบเราตื่นเต้นมากเลยครับผมทั้งที่ของที่เขาทิ้งแล้วนะฮะ
ครับ คือตื่นเต้นใช่ ใช่
บางคนเนี่ยคิดว่าของไม่มีประโยชน์กับเขาแต่มันยังมีคุณค่ากับคนอื่นครับ ครับโครงการเหลือขอจริงๆเนี่ยเรารับบริจาคอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแต่เราจะมีแคมเปญนะครับแคมเปญช่วงปีใหม่ที่ทุกคนอยากจะเปลี่ยนของใช้นะครับผมเขาก็อยากจะทิ้งเราก็เลยมีแคมเปญว่า
อืม อืม
how to ทิ้งทิ้งอย่างไรให้เกิดประโยชน์เพราะบางคนเนี่ย
อืม
เอาของใหม่เข้ามาแล้ว
ครับ
ไม่รู้จะเอาของเข้าไปไหนมีเสื้อผ้าเต็มตู้แล้ว
อืม
แล้วจะเอาไปไหนต่อเขาก็ไม่รู้จะเอาไปแลกไข่หรือเปล่า <laughs> อย่างเงี้ยก็ประมาณนี้ครับแต่ว่าบอกว่าเอามาให้ผมได้เกิดประโยชน์กว่านะครับ
<chuckles> เออ ครับ
เราก็เลยพยายามที่จะสร้างแคมเปญนี้ว่าถ้าคุณจะจัดบ้านรับปีใหม่ถ้าคุณจะจัดบ้านรับตรุษจีนรับสงกรานต์คุณเอามาให้กับเรามาทิ้งที่เราได้ครับผม
ครับ อืม
นะฮะเราก็ไม่มีวันหยุดอยู่แล้วเรารับคุณได้ตลอดเลยนะครับแล้วก็ทำให้บ้านคุณสะอาดด้วยและมันทิ้งเป็นประโยชน์ยังไงบางคนก็ถามว่าแล้วมันเป็นประโยชน์ยังไงมากับครูเนี่ยทิ้งให้ครูเนี่ยหนึ่งคุณทิ้งของที่แบบว่ามันเหลือใช้เนี่ยมาให้เราอาจจะไปรีไซเคิลเป็นประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมนะครับ
อืม ครับ อืม
มันไม่เป็นขยะไม่สร้างมลภาวะเป็นพิษแต่ว่าของบางอย่างที่คุณให้เรามาเนี่ยเราส่วนหนึ่งเราไปให้เด็กด้วยเด็กที่ไม่มีของเด็กยากจนคน
ครับ อืม
ไร้บ้านนะครับอีกอันนึงเราเอามาเปลี่ยนเป็นทุนการศึกษาเป็นอนาคตนะครับสิ่งที่คุณให้มาคือประโยชน์
อืม
นะครับทุกอย่างครับ
คือในเรื่องของการส่งต่อหรือว่าสะพานบุญอะไรก็ดีนะครับก็สำคัญเพราะว่าเราได้รับบริจาคมาในปริมาณที่มากแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะไม่มีที่เก็บใช่ไหมอาจารย์สุดท้ายเราก็ต้องกระจายไป
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะมอบก็ดีหรือว่าอย่างที่บอกไปเอานำไปขายเพื่อที่จะนำหมุนกลับมาเป็นเงินทุนการศึกษาให้กับเด็กในมูลนิธิของเราด้วยคราวนี้
ครับ ครับ ครับ
จากที่ดูในโซเชียลมีเดียนี่ครับจะเห็นว่าอาจารย์เนี่ยก็มีเทคนิคในการที่จะขายของใช่ไหมเดี๋ยวให้อาจารย์เล่าให้ฟังในเรื่องนี้นิดนึงฮะ
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเราพบว่าตั้งแต่ ปัญหาเริ่มมีโควิดใช่ไหมฮะพอมีโควิดเนี่ยของเข้ามาปุ๊บเอ๊ะเราก็ตลาดบางทีก็ปิดขายไม่ได้
ครับ
เราก็เลยต้องขายออนไลน์แล้วก็ไลฟ์สดเลยครับผม <laughs> ไลฟ์สดนี่ก็ไม่ใช่ผมคนเดียวนะก็มีผมมีลูกศิษย์และก็มีเด็กๆด้วยทีมงานไลฟ์สดผมเนี่ยเป็นเด็กในบ้านนะครับผมมี
ครับ อ๋อเด็กที่อยู่ในมูลนิธิเราด้วย
ใช่แล้วก็มีทางราชการมาอบรมการไลฟ์สดให้นะครับผม
เออผลตอบรับเป็นไงบ้างครับอาจารย์
ดีครับก็จะมีทั้งในช่วงไลฟ์สดเนี่ยตอนแรกเนี่ย
ดีเลยใช่ไหม
บอกว่าเอาเฉพาะวันเสาร์วันเดียวนะ
เออ
มีคนก็เข้ามาเยอะนะครับมาก็เราก็ไม่ใช่ว่าเราแบบจะตั้งหน้าตั้งตาขายนะเราก็เล่นสนุกกับเขาด้วยก็มีเกมด้วยครับเกมทายนู่นทายนี่ไปให้เขารู้สึกว่าไม่เครียดด้วยแล้วก็ได้ช่วยเหลือด้วยบางคนเนี่ยเขาอยากจะเล่นสนุกกับเราแต่เขาไม่ได้อยากได้ของนะเขาบอกเอาอย่างนี้ครูเดี๋ยว
ครับ
เนี่ยพี่เนี่ยจะซื้อเสื้อผ้านี้นะให้ครูนะแต่ว่าครูต้องเอาไปแจกเด็กนะ คือของเนี่ยให้มาอยู่แล้วเขาก็ซื้อเราแล้วก็ช่วยให้เราไปแจกแล้วก็ถ่ายรูปให้เขาว่าไปแจกมาแล้วครับ
ก็เป็นกิจกรรมเสริมที่น่าสนใจขึ้นนะครับผมสังเกตเห็นใต้คอมเมนต์เนาะเขาก็จะคอมเมนต์ว่าเนี่ยบริจาคได้ที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยคราวนี้ก็คือเป็นการเพิ่มจำนวนคนบริจาคของการส่งต่อและการให้อีกด้วย
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับจริงๆภาพความประทับใจที่ผมได้เห็นของคนที่บางครั้งเขาก็ ไม่ได้ มีมากมีอะไรมากนะครับแต่เขาก็ต้องการการแบ่งปันต้องการช่วยเหลือคนอื่นเขาก็ทำอย่างนี้ครับคือบ้านเขาก็ไม่ค่อยมีนะเขาก็ทำขอว่าขอเป็นจุดที่จะรับของให้เรา
ครับ อ
ก็จะมีคืนในหมู่บ้านนะฮะมาเอาของมาใส่ไว้ที่บ้านเขาเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับเต็มจนแบบว่าเขาก็บอกว่าเนี่ยจะไม่มีที่เดินแล้วก็
ม
<laughs> บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยจัดการได้นะครับก็เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับซึ่งเราก็
อืม
ดีใจที่เขาช่วยเราแต่เขาไม่อยากให้เขารู้สึกเดือดร้อนไปด้วยฮะเราก็จะไปช่วยเคลียร์ให้ครับผม
ครับ
โครงการนี้ต้องบอกจริงๆนะฮะว่าเราได้ช่วย รับของจากคุณเสร็จแล้วเราได้ช่วยคนที่มาทำงานกับเราคนที่มาทำงานกับเราเนี่ย หลายคนมีเบื้องหลังชีวิตนะฮะแต่เขาอยากจะกลับตัวเป็นคนดี
ครับ
ครับเราก็ให้โอกาสเขามาทำงานแล้วเราก็อบรมจริยธรรมเขาด้วยนะผมก็เป็นคริสเตียนเราก็จะมีการอบรมจริยธรรมเขาในทุกๆสัปดาห์ด้วยเพื่อให้เขาได้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะฮะแล้วก็บอกว่าหลายคนชมเขานะและเขารู้สึกว่าเขามีคุณค่า ถึงแม้เขาจะเป็นคนที่ไม่มีความรู้มีเบื้องหลังชีวิตที่ไม่ดีนะฮะแต่เขาเปลี่ยนแล้วแล้วก็สิ่งที่เขาทำเนี่ยสามารถช่วยเหลือเด็กแล้วก็คนยากไร้ในสังคมได้ทำให้เขารู้สึก เขามีความสุขบางคนเนี่ยนะผมต้องบอกนะเขา
ครับ
ออกมาจากหมู่บ้านเขาเนี่ยโดยที่หลายคนในหมู่บ้านเขาเนี่ยมองว่าเขาเป็นตัวปัญหานะ แต่ว่าพอมาอยู่กับเรานะเราให้โอกาสเขาเขาได้ทำงานเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็พอเขากลับไปในหมู่บ้านเนี่ยได้มีโอกาสเอาของไปแบ่งปันไปช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเขากลายเป็นฮีโร่จากหมู่บ้านนั้นเลย จากนักเลงหัวไม้กลายเป็นฮีโร่ครับผม
โครงการต่อยอดอื่นๆที่ครูออสอยากจะทำเนี่ยยังมีอีกไหมครับ
เรากำลังจะมีโครงการครัวนกขมิ้นครัวนกขมิ้นก็เป็นครัวเคลื่อนที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเราคิดว่าถ้าเกิดว่าปัญหาเกิดภัยต่างๆเนี่ยเราไปทำอาหารเลยดูแลคนที่ยากไร้คนที่ประสบอุทกภัยเลยและอีกโครงการหนึ่งเรากำลังจะไปคุยกับโรงเรียนต่างๆแล้วเราจะตั้งธนาคารขยะขึ้นมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนต่างๆก็เริ่มมีแล้วนะแต่เราจะไปรับซื้อขยะของเขานะครับเพื่อให้เด็กนักเรียนเนี่ยจะได้เงินจากการแบ่งปันจากธนาคารขยะมาอยู่ในธนาคารออมทรัพย์ของโรงเรียนเป็นทุนการศึกษาและเราจะไป ตั้งโครงการที่ว่ารับซื้อขยะจากทะเลนะครับเพื่อให้ กลุ่มชาวประมงหรือกลุ่มเด็กที่เป็นลูกชาวประมงเนี่ยเก็บขยะชายทะเลเก็บขยะจากในทะเลนะฮะหาปลาไม่ได้ก็เอาขยะนี่แหละพวกขวดน้ำเนี่ยมาขายเราแล้วเราก็ให้เป็นทุนการศึกษาเขาครับ
ครับ
แต่ต้องเป็นความฝันอยู่ครับผมยังไม่มีเรือเลยครับ
ครับ
ครับ
<laughs> ฟังจากที่ครูออสพูดมาแล้วเนี่ยก็คือมีโครงการที่อยากจะทำเกิดขึ้นมากมายเลย
ครับ ครับ ครับ
รู้สึกยังไงครับประทับใจภูมิใจหรือว่ารู้สึกยังไงต่อการเป็นผู้ให้ครับหรือคำว่าจิตอาสาที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ
ครับครับจริงๆ ผมได้รับโอกาสจากคนในสังคมนะฮะจาก ญาติพี่น้องนะครับแล้วก็เราก็อยากจะส่งต่อโอกาสนี้ให้กับคนอื่นแล้วก็ผมก็ชอบในด้านการที่จะทำงานด้านนี้มานะครับผมรู้สึกว่ามันก็เป็นความสุขเราก็มีแรงบันดาลใจที่ทำให้คนอื่นมีความสุขเราก็มีความสุขด้วยครับ
ครับเดี๋ยวให้ครูออสนะครับพูดถึงคุณผู้ชมนะครับหรือว่าคุณผู้ฟังที่อยากจะ บริจาคหรือว่ามอบส่งต่อของต่างๆจะไปช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับ ครับ ครับก็ผมอยากให้สังคมเราเป็นสังคมแห่งการแบ่งปัน เริ่มเล็กๆก็ได้ครับคุณมีอะไรเริ่มเล็กๆก็ได้ครับผมบางคนก็บอกว่ามีเสื้อผ้าตัว2ตัวส่งไปรษณีย์มาให้ผมก็ได้นะครับตามที่อยู่ของมูลที่บ้านนกขมิ้นนะครับโครงการเหลือขอนะครับแล้วก็ อาจจะมีจำนวนหนึ่งอยากจะให้ไปรับก็สามารถโทรติดต่อให้ไปรับได้ครับผม
วันนี้ครับคุณผู้ชมได้ฟังครูออสได้มาเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยทำให้ผมเนี่ยเริ่มมีแรงบันดาลใจที่จะเป็นผู้ให้มากขึ้นแล้วนะครับ ก็ทำให้เรานึกถึงนะครับว่าของที่เราคิดว่าไม่มีประโยชน์หรือว่าเป็นของที่เราละความสนใจไปเนี่ยอาจจะเป็นของที่มีค่าสำหรับคนอื่นที่รออยู่ก็ได้นะครับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณครูออสมากๆเลยนะครับ
เพราะว่าผมเคยเป็นเด็กนะฮะเป็นเด็กเด็กที่เป็นเด็กเร่ร่อนเป็นเด็กยากจนเคยเก็บพวกขยะ
ครับ ครับ
ขายนะฮะผมก็รู้ว่าของทุกอย่างมันมีประโยชน์และมันควรจะได้รับการ ให้และก็แบ่งปันเพื่อคนอื่นได้ครับผม
คุณผู้ชมครับความรักการเอื้อเฟื้อและแบ่งปันนั้นล้วนเป็นหัวใจสำคัญของคนใจอาสาครับซึ่งการได้พูดคุยถึงมุมมองและแนวคิดของคนใจอาสาแต่ละท่านนะครับก็จะทำให้เรามีรอยยิ้มและยิ้มแย้มรวมถึงชื่นชมกับความรู้สึกดีๆเหล่านั้นครับซึ่งรายการในวันนี้ก็หวังเป็นเช่นนั้นนะครับหวังว่าคุณผู้ชมนั้นจะมีรอยยิ้มและมีความรู้สึกดีๆรวมถึงความประทับใจเช่นเดียวกันครับ หมดเวลาของรายการสะพายเป้ไปกับคนใจอาสาแล้วนะครับหากคุณผู้ชมมีข้อเสนอแนะหรืออยากจะแนะนำคนอาสาต่างๆก็สามารถส่งคำแนะนำนะครับมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ